แม่ใหญ่มาบอกสวัสดีค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำพะโล้ทรงเครื่องรสเด็ดรสกลมกล่อมกันนะคะ นี่ค่ะหน้าตาดีไหมคะ เห็นไหมน่ากินมากๆเลย ว้าวน่ากินสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวตามมาดูวิธีการทำเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูเครื่องปรุงกันเลยนะคะ ก็จะมีผงพะโล้นะคะ เราจะใช้ผงพะโล้สำเร็จรูปส่วนหนึ่ง สูตรเด็ดเคล็ดลับเพื่อเพิ่มความหอมให้พะโล้นะคะ แม่ใหญ่จะใช้ข่านะคะ มาตำให้ละเอียดหน่อยนะคะ และก็จะมีเห็ดหอมเพื่อเพิ่มความหอมด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อขาหมูนะคะ ซึ่งเราเลาะกระดูกออกแล้วนะ อีกอย่างหนึ่งสำคัญเช่นเดียวกันนะคะ ขาดไม่ได้เลยก็คือไข่จ้า ไข่ต้มแบบนี้นะคะ เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะคะ เต้าหู้เหลืองค่ะ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ แต่ก็มีประโยชน์ดีนะ ถ้าใครชอบใส่ สุดท้ายค่ะ ผักชีค่ะ ใบงามๆเขียวๆช่วยเพิ่มสีสันและก็กลิ่นหอมให้พะโล้ของเรานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำกันเลยนะคะ ตั้งหม้อแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะนำข่าแล้วก็เห็ดหอมที่เราแช่น้ำแล้วนะคะ มาเจียวในน้ำมันสักเล็กน้อย ให้มันหอมกรุ่นขึ้นมาเลยค่ะ นี่คั่วให้หอมสักหน่อยนะคะ เพื่อเพิ่มกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลค่ะ จะเป็นน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลปึกหรือน้ำตาลก้อนอะไรก็ได้นะคะ ตามที่มีแม่ใหญ่ก็ใช้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ เป็นน้ำตาลก้อน แล้วก็เป็นน้ำตาลทรายด้วย เคี่ยวลงไปเรื่อยๆนะคะ เติมน้ำสักเล็กน้อยก็ได้นะคะ เพื่อให้น้ำตาลละลาย ใส่ผงพะโล้ลงไปจ้า ผงพะโล้นี้เราก็ดูตามสัดส่วนที่บอกไว้ในซองนะคะ แม่ใหญ่ใส่ไป2ซองเนื่องจากใส่ไข่และหมูเยอะหน่อย ซีอิ๊วหวานค่ะเพื่อช่วยเพิ่มสีสันให้กับเนื้อแล้วก็ไข่ของเราให้มีสีเข้ม หลังจากนั้น คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเหมือนกับเป็นการผัดนะคะ เรายังไม่เติมน้ำลงไปให้เยอะนะคะ เติมนิดเดียวค่อยๆหยอดนะคะ เพื่อว่าให้สีของ ซีอิ๊วหวานเนี่ย ให้มันเข้าในไข่แล้วก็ใส่เข้าไปในเนื้อด้วยนะคะเนี่ยไข่เราก็เริ่มทยอยใส่ลงไปอย่าคนแรงนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ไข่แตกนะ หลังจากนั้นเราจะปิดฝาเอาไว้ เปิดไฟไม่ต้องแรงมากนะคะ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ เพื่อให้สีของพะโล้ของเราดูสีเข้มขึ้นนะคะ มาถึงเต้าหู้ค่ะ เต้าหู้แผ่นเราทำยังไง เอามาหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ แล้วก็นำลงไปทอดค่ะ ทอดในน้ำมันให้หอมๆเหลืองๆแบบนี้ค่ะ เหลืองได้ที่แล้วสีสวยไหมคะ สวยมากๆเลยนำมาใส่ลงไปในหม้อพะโล้ของเราค่ะ แล้วก็ต้มเคี่ยวด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะ จนสุกกลิ่นหอมรสชาติกลมกล่อมแม่ใหญ่เชื่อว่าพะโล้เป็นอาหารยอดนิยมของหลายๆบ้านเลยใช่ไหมคะ บ้านไหนชอบทำเม้นมาบอกกันได้นะคะ แล้วก็มีเคล็ดลับวิธีแบบไหนก็บอกกันได้ค่ะ แต่ละบ้านก็อาจจะทำไม่เหมือนกันนะคะพะโล้ให้โปรตีนสูงนะคะ เพราะมีทั้งเต้าหู้ มีทั้งหมู มีทั้งไข่ รสชาติของพะโล้ก็นิยมปรุงออกเค็มออกหวานนะคะ ถ้าปรุงออกให้เค็มหน่อยก็จะเรียกว่าพะโล้ต้มเค็มนะคะ ถ้าปรุงออกหวานก็จะเรียกพะโล้หวาน เสร็จแล้วจ้า ใส่ผักชีลงไปถือว่าเป็นอันเสร็จนะคะ บางคนอาจจะใส่ผักคะน้าหรือผักอื่นๆไปด้วยก็ได้นะคะ เพื่อเสริมกากใยนะคะ เด็กๆกินได้ผู้ใหญ่กินดีรสชาติอร่อยค่ะ กินง่าย เดี๋ยวเพื่อนๆมาทานด้วยกันได้เลยนะคะ สีสันน่ากินไหมคะ เดี๋ยวแม่ใหญ่ขอตัวไปกินพะโล้กับข้าวร้อนๆก่อนนะคะ วันหลังเพื่อนๆอยากให้แม่ใหญ่ทำกับข้าวอะไรให้กินเม้นมาบอกกันได้นะคะ เดี๋ยวแม่ใหญ่จัดให้ค่ะ